ທຸກຄົນ ມື້ນີ້ບັນຍາກາດຕອນເຊົ້າໂຄດດີເລີຍ Hi ມື້ນີ້ເນາະ ຊຶ່ງວ່າເປັນບັນຍາກາດທີ່ວ່າງົດງາມຫຼາຍ ນີ້ກໍຢາກໃຫ້ທຸกคนเห็นบรรยากาศนี้ เดี๋ยวสิປິ່ນກ້ອງໃຫ້ເບິ່ງ ວ້າວ ວິວນ້ຳກັດຍອລະປາໂຄດງາມເລີຍ ວ້າວ ກຳລັງຊິໄປກິນข้าวแล้วทุกคน ผ้างามขนาด บรรยากาศดีดี อันนี้เป็นวิวตลอดสองข้างทางที่ว่าย่างไปกินข้าวเนาะ หรือว่าย่างไปโซนร้านอาหารนั่นเอง กะงดงามหลาย อากาศเย็นเจี๊ยบเลย แต่ว่าแบบรู้สึกแบบอุ่นหั้นนะ เป็นเย็นซุ่มๆ บ่เย็นแห้ง อยู่ได้อยู่ได้แบบนี้ ว้าว เห็นน้ำกัดที่พุ่นแล้ว มีน้ำไหลผ่าน อันนั้นก็จะเป็นร้านอาหารนะ มาฮอดแล้วตอนนี้ นี่เรามาฮอดร้านเป็นคนแรกเนาะ <laughs> เป็น first customer ของร้านอาหารมื้อนี้ อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นอาหารเด้อ จะมีพวกสลัดเนาะ พวกซี้นแห้งอาหารลาว อ๋อ อันนี้มันข้าวต้มซี้นหมู ก็จะเป็นพวกเบเกอรี่ต่างๆเนาะ ขนมปังต่างๆ กินยามเช้า มีนอกจะมีเฝอ มีข้าวซอย มีไข่ดาว แล้วก็มีออมเล็ตเนาะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันว่าเราสิกินหยัง <laughs> มีข้าว อันนี้เป็นขั่ว อ๋อ แซ่บๆ อันนี้ในมา อาหารที่ว่าเนกินมื้อนี้ก็ประมาณนี้ มีพวกสลัด พวกไข่ดาว แล้วก็พวกแฮม พวกเบคอนเนาะ เพื่อว่าเพิ่ม energy ในมื้อนี้ เพราะว่าเราสิมีกิจกรรมหลายอย่าง แล้วก็มีเป็นพวก bread ก็คือพวกข้าวจี่ แล้วก็พวกน้ำมะเกี้ยง เดี๋ยวกินข้าวกันเด้อ
A few moments later.
ตัวนี้จะเป็นแบบข้อมูลข่าวสารที่แบบเพิ่นบอก location ต่างๆของน้ำกัดยลป่าเนาะซึ่งว่าอาจจะมี activity แบบเดินป่าบ่หรือว่าขี่สลิงหรือว่าไต่ใยแมงมุมเนาะแบบนี้เลย ก็สิมีการต้องได้มาซื้อปี้ก่อนเพื่อว่าสิเข้าไปเฮ็ดกิจกรรมอยู่ข้างในเนาะตอนนี้กำลังเจรจาซื้อปี้อยู่ เท่ากับว่าเบิ่งบรรยากาศอ้อมรอบท่า ประมาณนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบขัวออกไปหม่องคาเฟ่แต่ว่ามื้อนี้เห็นคาเฟ่ปิด โอ้ยรู้สึก feeling เก่าอยู่เนาะอันนี้เป็นเทื่อที่สองแล้วก็รู้สึกแบบตื่นเต้นคือเก่าเลย ตอนนี้กำลังสิเฮ็ดกิจกรรมเด้อเดี๋ยวสิขี่รถ ATV ในมื้อนี้ ลุย
มันบ่ธรรมชาติบ่
บ่คืออยู่นี่บ่
หน่อย ในไอ
โอ้โอ้
งามสลิง กับน้ำตกอยู่พุ่น
อยู่พุ่นหรอ
หน่อย มาไอ้ก็เคยไปสอนพนักงานมาแล้ว
เฮาหั่นยังบ่เคยไปน้ำเปลี่ยนขนาดแบบอยู่เวียงแต่ว่าเฮามานี่สองเทื่อละ
หน่อย
เทื่อแล้วหันขี่10ไร่ก็เลยมื้อนี้ก็เลยบ่ได้ขี่10ไร่
หน่อยเปลี่ยน
<laughs> โอเคขอบใจ
หน่อย
อุปกรณ์ของเขาพร้อมทุกอย่างแล้วเนาะรถกับสตาร์ทเรียบร้อยแล้วเตรียมลุยเดี๋ยวเรามา adventure กันกะสิเป็นการขี่รถ ATV ไปที่น้ำกัดยอป่าเนาะซึ่งแบบเส้นทางสิเป็นอะไรอย่าลืมติดตามเด้อ
เนาะ
ฮอดจุดหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะซึ่งว่าตอนนี้กำลังย่างเข้าไปในตาดน้ำกัดยอละป่าเนาะซึ่งแบบการขี่รถ ATV ของเราเมื่อกี้นี่แบบโคตร adventure เลยเดี๋ยวเรามาย่างป่าเข้าไปนำกัน <laughs> มันหลายมันหลายต้องลองเด้อพวกเพิ่นเป็นกิจกรรมที่ว่าดีๆเนาะที่ว่า Hi <laughs> ตอนนี้กำลังย่างเข้าไปในป่าเนาะกะใช้เวลาประมาณ 30 นาทีเนาะในการย่างเข้าไปซึ่งว่าเมื่อกี้เราเฮ็ดเวลาได้ช้าหน่อยนึงเนาะที่ว่าอ้ายไกด์เพิ่นบอกกะบ่เป็นหยังเพื่อว่าเพราะว่ากลุ่มใหญ่ก็ต้องได้ถ่าหลายๆคนเนาะโอเคดีโอเคดี <laughs> มันมันมันได้ยินเสียงน้ำตกเลยตอนนี้ เสียงชัดเจนดี วู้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 
มันเลยโยกไปเนาะ
มาโลดมาโลด ให้กันเริ่มไปก่อนก็ได้
น้ำใสโคตร
ไปไป go go วู้วู้รู้สึก feeling เก่ามาเนาะไต่ขัว ตัวอันขี้ตัวอัน zipline ก็สูงอยู่ได้ ต้นไม้อยู่ข้างหลังของนี้เนาะซึ่งไอ้ใกล้เพิ่นก็อธิบายว่าเป็นต้นไม้ที่มีอายุยาวนานเลยถึง226ปี เป็นต้นไม้ที่แบบอนุรักษ์ไว้แล้วนะตอนนี้เนาะซึ่งเพิ่นก็
อืม หน่อยแต่
อยู่ได้โดดหลายนะตอนนี้
หน่อย ว่า แต่ชื่อเพิ่นแม่นอ้ายนกยางกับนางนกยูง
อ๋อมีชื่ออีกได้มีชื่อว่า
หน่อยมีชื่อพร้อม
อ้ายนกยางกับนางนกยูงเนาะซึ่งแบบเพิ่นสิเอิ้นคู่กันเป็นแบบอาจจะเป็นเพศหญิงและเพศชายสินะ
หน่อย
ก็เป็นความรู้ใหม่ๆเนาะโอเคตอนนี้เรารอถ่าน้องๆเนาะซ้ำๆน้องๆมาเราก็สิแบบเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของ
หน่อย หน่อย
น้ำกันยลป่าหรือว่าเขต Oudomxay ตัวนั้นเพิ่นบอกว่าเป็นต้นไม้ที่แบบสามารถมีคน
ไป
โอบกอดประมาณ5คนจึงสิหุ้มเป็นต้นไม้ที่มาใหญ่เนาะ
หน่อย หมายมันสองต้นผัวเมียนี่มันต้นละสี่คน
อ๋อสองต้นนี่4 คนอ้วนแบบกอดนะจ
โอ้ หน่อย หน่อึย
งสิหุ้มอนุรักษ์ไว้ดีแล้วไอ้
หน่อย
เนาะ ตอนนี้กำลังแบบไต่ขัวที่สองแล้วเนาะกะม่วนดีม่วนดี ใครมีโอกาสก็ลองมาเบิ่งเนาะ เป็นทริปที่ว่าแบบประทับใจหลายๆสำหรับทริปนี้เนาะ ก็บ่เสียแฮงที่ว่า <laughs> เดี๋ยวหัวสั่น <laughs> ที่จริงเป็นอย่างคือเลือกขี่รถ ATV เนาะที่จริงเนี่ยเคยขี่ zipline แล้วก็มักม่วนหลายๆที่จริงขึ้นไปแรกๆมันก็สิย้านเนาะตัว zipline แต่ว่าเวลาได้ขี่เส้นที่2ที่3ไปแล้วแบบรู้สึกมันแม่นแท้ ATV คือกันเนาะทุก activity แรกๆเราก็สิรู้สึกย้านเนาะแต่ก็ถ้าได้ลองแท้ๆแล้วก็สิรู้สึกม่วนไปกับมันก็พยายามเฮ็ดความทำความรู้จักกับกิจกรรมที่ว่าเราสิเล่นในแต่ละกิจกรรม
เมื่อกี้นี่ลูกของอันนางนกยูง
เมื่อกี้นี่ถามข้อมูลเกี่ยวกับคำว่ายอลป่าเนาะซึ่ง คนที่เป็นไกด์เฮามื้อนี้เพิ่นก็อธิบายว่ายอลป่าเป็นภาษาขมุเนาะซึ่งหมายถึงว่าการท่องเที่ยวการเดินป่าอหย่างประมาณนี้เนาะ ยอลป่า <laughs> ประมาณนี้เป็นความหมาย <laughs> แต่ว่าตอนนี้หอบ <laughs> ม่วนดีม่วนดี
อันนี้มันไม้ มักแงว
แงว
ไม้มักแต่เสือเป็นตัวนี้ ก็มีเสือไปแล้ว
งามมึงอ้อมหอม
ตัวนี้ก็จะมี
ຕອນນີ້ມາຮອດຈຸດທີ່ແບບເພິ່ນຂຽນວ່າທາງໄປຕາດແລ້ວເນາະ ຊຶ່ງແບບໄຕ່ຂົວອີกแล้วเนาะ ณตอนนี้ ซึ่งโตຂົวตัวนี้ก็สิต้องได้ระวังพวกแบบโทรศัพท์มือถืออย่างนี้นะ แต่ว่าตอนนี้ก็จับกล้องอยู่ <laughs> กะบ่เป็นหยังเนาะ มีสติเอาซะ
นี่เรา
อย่าไปย่าน อย่าไปย่าน
ต้นไม้ยังสร้าง ต้องเลือกเอา อันใส่เต้าไฟก่อน
อ๋อเอาใส่ตัวไฟ
ให้มันออก คันมันออกเป็นสีน้ำหนึ่ง มันจะเป็นสายเลือด
ก็สิมีการอธิบาย story ต่างๆเนาะ
อ่า
สายตัวนี้ 25
ตั้งแต่ทางย่างเข้ามาเลย
แล้วว่าคันเอาไปเฮ็ดเองแม่นบ่
ก็สิมี story หลายๆเช่นต้นไม้บ่
โดย
ถ้าไปเฮ็ด
หรือว่า
ผมจะไอ้จะหู
ก้อนหินบ่เช่นต้นไม้นกยุงนกยางบ่สิมีอายุ 226 ปี
แบบ ไอ้จึงบอกข้างนอก
หรือว่าก้อนหินที่มีรูปทรงคล้ายๆปลาฉลามเนาะเพิ่นก็สิอธิบายเราก็เป็นไกด์ที่ดีหลายเนาะ
ว่า ไอ้ตอนหน้าไอ้จะเฮ็ดแบบนี้ไอ้เดียว
ก็ได้ความรู้ไปหลายอย่าง
โดย สมมุติว่าคนในไอ้ผ้าสาวไอ้นี่ สร้างน้ำกัน
โอ้
ไอ้จะพาเราเฮ็ดแบบนี้บุกเบิก
ยสั่งหา
ตอนนี้แบบท่าไต่ขัวอยู่เนาะ แต่ว่าตอนนี้มันตาของเราแล้ว My turn อย่าไปย่าน อย่าไปย่าน ไปไปไปหยุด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  <laughs> หมุนกล้องให้เบิ่งก็สิมีการล้อท่ากันเล็กหน่อยเนาะ อันนี้เป็นเทื่อที่สองของเนในการไต่ขัวน้ำกัดยอละป่า <laughs> ก็โอเคดีเนาะ ก็ได้บรรยากาศเก่าๆรู้สึก feeling แบบธรรมชาติแบบรู้สึกเข้ามานี่นะรู้สึกแบบอากาศสดชื่นขนาดใดหมู่เพื่อนแบบ ก็สิมีความแบบ fresh ของแบบธรรมชาติต้นไม้สีเขียวอย่างประมาณนี้นะว่าแบบ สูดอากาศได้เต็มที่เลย <laughs> โอเคเนาะ let's go let's go ทุกคน ไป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  อย่าไปย่าน อย่าไปย่าน เบิ่งวิวนะทางงามขนาด อันนี้มันวิวอ้อมข้างเด้อ ใกล้สิฮอดจุดหมายแล้วใกล้สิฮอดจุดหมายแล้ว
เน้นอันเฮ็ดอันตรงใหม่ในช่วงโควิดปีกาย มาพอดี3 อาทิตย์เอากันแล้ว
โอเคทุกคนตอนนี้ฮอดจุดน้ำตกตาดน้ำกัดยอละป่าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง หลังจากที่ว่าเฮาบุกบืนมาขี่แบบ ไต่ขัว หลังจากที่ว่าเฮาไต่ขัวมาแบบยาวนานเลย แล่นเลย ฮอดแล้วฮอดแล้วได้ยินเสียงน้ำบ่ เย้
แถม
ว้าวงามแท
ได้ยินเสียงคน
้
ที่แท้แบบ เจ้าที่ของห้องเพลง
งามบ่
โดย แต่
ฟ้าแบบละอองน้ำแบบใส่หน้าปะทะหน้าน่ะโคตรมีแฮงเลย <gasps> <laughs> มีความสุขใครที่แบบอยากลองมาคือเนกับมาลอง adventure คือเนเบิ่งเด้อแบบรู้สึกมีความสุขขนาดเวลาได้ออกเดินทางหรือว่าได้เฮ็ดอหย่างกิจกรรมใหม่ๆหรือว่าได้ adventure เนาะซึ่งว่าเป็นสิ่งที่ว่าเนมักหลายได้เบิ่งธรรมชาติได้เบิ่งน้ำตกหรือว่าได้แบบไปดิ้นน้ำร่วมกับหมู่เพื่อนใหม่ๆเนาะก็เป็นอหย่างที่ว่าเป็นประสบการณ์ที่แบบให้เฮามีเรื่องให้เฮามีความทรงจำไปตลอดชีวิตเลยเนาะก็มื้อนี้ก็รู้สึกมีความสุขหลาย
ก็ซ้ำนี่นำกัดเลย
ทุกคนตอนนี้แม่เนกำลังสิออกจากจุดชมน้ำตกยอละป่าแล้วก็สิเดินทางกลับออกจากป่าแล้วนะซึ่งก็สิขี่รถ ATV กลับคืน เฮ้ adventure อีกแล้ว adventure อีกแล้ว <laughs> กะใช้เวลาย่างก็ประมาณ20นาที25นาทีเนาะตอนมาก็สิโดนนิดนึงเพราะว่าเราขึ้นมาทางเทิงก็สิมีขัวหลายๆขัวแต่ว่าบัดเวลาเดินทางกลับเราสิได้กลับลงทางลุ่มมันก็สิง่ายขึ้นเนาะบ่มีทางยากหั้นนะ <laughs> ตอนนี้บ่แน่ใจว่าจักโมงละประมาณ 11-12 โมงลุยต่อลุยต่อเดี๋ยวเราสิแว่นกลับคืนด้วยรถ ATV เนาะ
อันจะบอกเนี่ย เรียนกัน
รู้สึกสดชื่นขนาดมื้อนี้
ลงน้ำ
ว้าวทุกคนหลังจากที่ว่าเนย่างแบบเข้าไปบึงน้ำกัดยอละปาเป็นฮีมห้อยแล้วก็รู้สึกประทับใจหลายเนาะก็เป็นแบบสายน้ำที่งดงามแบบไปฮอดรู้สึกว่าละอองน้ำหั้นนะแบบถึกหน้าเราแล้วรู้สึกแบบสดชื่นมีแฮงแบบหอมแบบหอมกลิ่นธรรมชาติหลายๆเนาะซึ่งตอนนี้เนกำลังที่เดินทางออกจากน้ำกัดยอละปาซึ่งขับรถ ATV กลับไปที่จุดแถวบ่อนพักเนาะซึ่งแบบก็สิ adventure แบบเก่าแล้ว <laughs> คักดีคักดีมื้อนี้ม่วนหลายๆธรรมชาติโคตรงามเลยขนาดแบบมันเป็นแบบคล้ายๆยามหนาวซึ่งมันอาจจะเป็นฤดูแล้งของประเทศลาวแต่แบบธรรมชาติเขียวสดงามๆหมู่เพิ่นมึงแม่แบบบ่มีแบบไม้แห้งอีหยังเลยได้แบบคิดภาพมาโอเคเฮามายามหนาวมันอาจจะเป็นใบไม้ที่เป็นสีน้ำตาลแม่นบ่ใบไม้แห้งหั้นนะแต่ว่ามาฮอดแล้วแบบรู้สึกเป็นเขียวไปเลยบ่เฮ็ดให้ผิดหวังอีหลีเนาะ <laughs> สิกำลังสิใส่สุดเกาะเดินทางแล้วตอนนี้ด้วยรถ ATV
ตั้งแต่มาส่งอยู่บ้าน ไปหมดแล้วเนาะ
One hour later.
ສຳລັບວັນນີ້ແມ່ນເນຢືນຢູ່ບົນທີ່ຄາເฟ่ນ້ຳກັດຍອນລະປາເນາະ ກໍຊິເປັນວິວທາງຫຼັງເລີຍ ເຊິ່ງວ່າທ່ານໃຜທີ່ວ່າບໍ່ຫຼິ້ນກິດຈະກຳກໍຈະແບບມານັ່ງຊົມວິວຢູ່ທີ່ນີ້ເນາະ ເຊິ່ງວ່າຢູ່ນີ້ກໍຈະເປັນໝ່ອງນັ່ງກິນກາເຟຈິບໆ ແລ້ວກໍອາດຈະມີສາຍນ້ຳກັດ ເພື່ອວ່າໃຫ້ເຮົາເບິ່ງຜ່ອນຄາຍໄປໃນໂຕເນາະ. ກະບັນຍາກາດກໍຊິປະມານນີ້ ຕອນນີ້ເນກຳລັງຊິກັບຫ້ອງພັກແລ້ວ ເພື່ອວ່າຊິຕຽມດິນເນີໃນມື້ແລງເນາະ ກະເຈີກັນ.
2 hours later.
ก็สิตา เสียบ่เป็นหยังเนาะ จังซี่ก็ได้ นี่ว่ะ
ຕອນນີ້ມີການແບບຈັດຕຽມເຮັດກິດຈະກຳເນາະ ຊຶ່ງວ່າມື້ນີ້ເຮົາຊິມີການແຂ່ງເກມກັນເປັນທີມເປັນທີມ ດຽວມາເບິ່ງວ່າທີມໃດຊິເປັນ the winner ໃນມື້ນີ້ເນາະ. Hello.
안녕하세요.
ເຮັດຫຍັງຢູ່?
ວັດສະຟ້າ.
<laughs> ຂໍເປັນພາສາຈີນແດ່ດູ.
ໄດ້ ໄຕ້ຊຽນ.
ໄຕ້ຊຽນ ແປວ່າມັດເຊືອກຟາງເນາະ.
ສັນຊຽນ.
ຈຸດນັ້ນກໍຈະເປັນການຈັດຕຽມເຮັດບາບີຄິວຕ່າງໆ ກໍຊິມີບັນດາສາວໆເນາະ ເພື່ອກະກຽມອາຫານໃນມື້ແລງນີ້. ດຽວນີ້ຊິພາເຂົ້າໄປເບິ່ງ.
ອັນນີ້ຄືການສາທິດເກມຂອງເຮົາໃນມື້ນີ້ເນາະ <laughs> ແຮັບປີ້ສູ້ໆ
ໂມມັນຕ້ອງມີຈັງຫວະຂຶ້ນລົງພ້ອມທຸກคนแบบ เอ้ย เอ้ย เอ้ยอู้ยากนะเนี่ย
เก๋
กูอยาก แอนนะ
อันนี้มันแบบความครีเอทีฟของทีมงานเราเนาะซึ่งว่าแบบกิจกรรมมื้อนี้จะมีแบบว่า มะเขือม่วงแล้วก็บักแตงแล้วก็อันนี้คือจะเป็นอีกอันหนึ่งเนาะในกิจกรรมของเราก็คือมะแครอทนั่นเอง
เอออันนี้ปรับได้ใช่ปะ ตัวแท็กอะ
คือเกมของเราคล้ายๆ
คันสั้นนะ
ก็จะมีหมากไม้หรือว่าผักต่างๆ มาใส่แอวแล้วก็จีแบบพยายามแบบเอาขาเด้งๆไปเพื่อว่าให้มันเข้าเอาเด้งๆหมักนาวไปเพื่อว่าให้มันเข้าเส้นสายอยู่จุดนั้นเนาะ ลองมึงลองมึง
ลองมึงเด้อนี่
ลองมึง
โอ้ก็ไกลอยู่นะ
ตอนนี้เกมของพวกเรากำลังสิเริ่มแล้วเนาะ
เริ่มไหมที่ไปไหม
โอเคเดี๋ยวมื้อนี้เนซี่เกมเทื่อที่หนึ่งสิเนซี่เป็นคนแยงไฟให้น้องๆเนาะเนซี่เล่นเกมในเกมที่สอง ชนะบ่ลูกชนะบ่
แน่นอน
แน่นอน
โอเค
โอเค ไปพร้อมแล้ว
ได้บ่ชนะไหวบ่
ไปลูกไปลูกเออ ไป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  เต็มเต็มเต็ม
เต้นต่อเลยเต้นต่อ ขันหลังขันหลังขันหลัง
ไป
เขาเริ่มจะ
ช้าช้าช้า
เออ
ช้าช้าช้าแฮปปี้แฮปปี้ระวังระวังช้า
เฮ้ย
ตามลงแห้งๆ ไปไปไปเลยไปแห้งๆมันจึงกิ้งไปไกลๆตามลงตามลงตามลง ตามลง ตามลงพี่ ตามมาทัน ตามอีก แห้งแห้ง ไปกวนที่อื่น
เฮ็ดซื่อๆเฮ็ดซื่อๆมึงตับลงตับลง ตีไปได้แล้วมึงดึงขึ้น ตีไปแล้วมึงย่างขึ้น
ช้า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 
ช้าช้ามาเป็นอย่างไรเห็น
ไป
จับจังหวะไปไปเสือไปเสือ ใจเย็นใจเย็น
โอเคโอเค
เอียงก่อนเอียงก่อน ไปแห้งไปแห้ง โยโยโยขึ้นก่อน
ไปแฮปปี้มามาแฮปปี้ดีแล้ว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 
บอมันต้องให้สตอรี่อ่ะ บอจับจับจับ
แฮปปี้เป็นยังไงเมื่อกี้นะความรู้สึกว่าทีมเขาเป็น the winner ในเกมเมื่อกี้นะความขวัญได้เลยแฮปปี้ความขวัญได้เลย
แต่ว่า
เมื่อกี้เป็นยังไงแด
เออบอกได้เลยว่าเออ
บอกแล้วนางงามสิโคนซีโอ
แม่แล้ว
A few moments later.
มันเกิดผู้ใด
โอ้เดียวสิหมดแล้ว
ของใครสองคนอ่ะ
อยากได้คนละก้อนสิ
ล่วงหน้าแฮปปี้
ย้อนหลังแพ้เกมจะได้เก่งเด้อ
ย้อนหลังให้ลิซ่าแล้วก็ลงหน้าแฮปปี้
ขอให้น้องๆมีความสุขหลายๆเด้อ
หนึ่งสองสามพร้อมกัน